วันนี้นะคะเป็น EP ที่ 3 นะคะของ เรื่องของแอปกู้เงินเถื่อนนะคะ พวกแอปพลิเคชันทั้งหลายนะคะ ที่เคยพูดมาแล้วนะคะใน EP 1 ถึง EP 3 ก็กลับไปย้อนดูที่โปรไฟล์ได้เลยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการตั้งรับนะคะสำหรับคนที่ กู้เงินไปแล้วนะเราไม่ได้เตรียมตัวมาตั้งแต่แรกคือใช้ Facebook จริง ใช้ เบอร์โทรศัพท์มือถือในเครื่องเป็นของจริงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้ไลน์จริงนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมตั้งตัวแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้อง ยอมรับความจริงค่ะ การยอมรับความจริงกับคนที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์เราทั้งหมดค่ะ เราจะต้องเรียกว่าไปคุยกับเขานะคะ ไปยอมรับกับเขาแล้วไปบอกเขาเลยว่าเดี๋ยวจะมีแอปเนี่ยโทรมานะคะ ให้ตัดสายทิ้ง ให้บอกว่าไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าการที่สมมติมันจะโทรเข้าไปว่ารู้จักคนชื่อนี้ไหม นามสกุลนี้ไหมเนี่ยเป็นอะไรกับเขาเป็นเขาบอกว่าคุณเป็นผู้เขาเรียกค้ำประกันเงินกู้ให้ คุณจะต้องชดใช้แทนให้นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะใช้คำพูดหยาบคายใส่คนนั้นด้วย ดังนั้นเนี่ยเราดูเบอร์โทรศัพท์ในเครื่องเราก่อนเลยนะคะ ว่าใครที่เราสามารถคุยได้ให้เขาเข้าใจเราได้ก่อน อันดับแรกเบื้องต้น ส่วน2นะคะ พวกไลน์ทั้งหมดนะคะ ในไลน์ของเราเนี่ยก็คือตั้งไว้เลยว่าไม่รับเพื่อนอัตโนมัตินะคะ ก็คือไม่อนุญาตรับเพื่อนอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งไว้เพื่อที่มันจะไม่ได้แอดแล้วก็เราจะไม่ได้มาเสพคำพูด ลบๆกับมันได้นะคะ 3ค่ะก็จะเป็น Facebook ของเรานะคะ Facebook ของเราเนี่ยก็คือปิดกั้นเรื่องเพื่อนไปเลย ตั้งค่าไม่ให้เป็นเพื่อน ไม่ให้เห็นเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็พวก คอมเมนต์ต่างๆ ปิดเป็นส่วนตัวทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันจะเอารูปของเราเนี่ย ถ้าเราใช้ Facebook จริงใช่ไหมคะ มันจะเอารูปของเราเนี่ยที่เราถ่ายตั้งแต่แรกอะ ตัดต่อแล้วก็เขียนคำว่าเราโกงเงินนะคะ แล้วก็ใช้ เฟซอวตารเนี่ยเข้าไปโพสต์ ตาม รูปของเราตามอะไรที่มันสามารถโพสต์ได้มันจะโพสต์ไปเลย ดังนั้นเนี่ย3อย่างเนี้ยก็คือปิดกั้นไว้เลยนะคะ อันดับแรกคือทำความเข้าใจกับคนของเราให้ได้นะคะ แล้วก็มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ จะมาพูดถึงวิธีการ ที่เราจะเริ่มกู้ก่อนกู้เราควรทำยังไงไม่ให้มันทำร้ายเราได้แบบนี้นะคะ